ว่าขึ้น stream แล้วปวดขี้
ใช่เหรอเพราะขี้เหรอ
ใช่เรากินต้มตำมา
มึงว่าเมื่อกี้ถ้ากูจีบเขาจะเลิกยิงให้ได้ตัวหนึ่งก่อนจ๊อด
อย่าปิดแอร์ก่อน
ห้ามออกกลางคันเด็ดขาดเพราะทีมเราลงแรงด้วยแรงก็ขึ้นยากด้วยตอนหน้า ต้องช่วยกันต้องช่วยกันขึ้นแรงจ๊อด
ถอดกางเกงแป๊บครับ
ทำไม ทำไมวะ
ถอดกางเกงรอเลย
มีคนเหรอ
ที่ผมจะเป็นลมแล้วอ่ะมันจะไม่ใช่ธรรมดา พี่เข้าใจความรู้สึกที่แบบว่ามันแบบ
เสียดายนะคนนี้ไม่โสดถ้าโสดคงจีบแล้วแหละใช่ไหมหยอย
ใช่ครับแล้วตัวผมก็คงถีบแล้วแหละ
มึงจะจีบคนเดียวอะไรกูอะ
อ้าวเขาออฟไลน์ไปแล้วอ่ะ
ว่าโดนตัดเน็ตแน่เลยว่ะ
อ่าว่าขึ้น stream แล้วปวดขี้
ใช่เหรอเพราะขี้เหรอ
ใช่เรากินต้มตำมา
มึงว่าเมื่อกี้ถ้ากูจีบเขาแล้วเขาจะเลิกกันปะวะ
พีเตอร์ถ้าปวดขี้ เตอร์
หืม
ปวดขี้จริงพี่คนดูครับจะไปขี้ได้ไหมเดี๋ยวไปเล่นก่อนไปจริงก่อนแล้วไปขี้
ปวดขี้เหรอ มึงจะไปตายดิมึงไปขี้ก่อนไป
ไม่
ไอ้มึงจะตายก่อนนะเนี่ยกูรู้
คนดูเหงาไง คนดูเหงาจะไม่ตายไงจะทนได้
ไปสี่วีสี่ป่ะล่ะ
ไม่ไม่เอา ลงแรง
ยิงให้ได้ตัวหนึ่งก่อนจ๊อดค่อยไปขี้
อย่าปิดแอร์ก่อน คือปกติอ่ะมันปวดแล้วมันทนได้แต่อันนี้มันปวดไปกินนมตำมามันปวดไปกินจะเล็ด ใครกินข้าวอยู่ขอโทษครับ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะเนี่ย
เอาที่พี่โป๊ วิตา ฮัลโหล เสียงยังวะ
เสียงเพลงครับ
เพลงอะไรครับ
อ่าเราไม่รู้เหมือนกันเพลงสากลนี่แหละเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันอ่ะ
จ๊อดบอกพี่เป็นแฟนจ๊อด
เบอร์สาม คิดถึงนะเบอร์สามเบอร์สามเป็นแฟนเราเองเบอร์สามอ่ะ
เหรอ
ใช่ครับแฟนผม ผมจีบเขาสองชั่วโมงเองได้เป็นแฟนแล้ว
สองสองชั่วโมงเหรอ
ถ้าเขาเขาบอกว่าเขาชวนผมไปเที่ยวบ้านด้วย แต่ผมไม่ไปผมกลัวเขาหลอกผมมาฆ่า
จ๊อดจ๊อดจ๊อด
ครับ
จ๊อดทำเหมือนแบบพูดเล่นอ่ะ ลองลองลองถามไอ้ไอ้พวกนั้นเนี่ยว่าแบบว่าคิดว่า คิดว่าพี่เป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย มันไม่คุยว่ะจ๊อด
แล้วไม่คุยกับผมครับพี่
ไอ้จ๊อดมึงเป็นอะไรของมึงอ่ะ
เอาว่าขี้
ยิงให้ได้หนึ่งตัวก่อนจอค่อยไปห้ามออกกลางคันเด็ดขาดเพราะทีมจะลงแรงด้วยแรงก็ขึ้นยากด้วยตอนหน้า ต้องช่วยกันต้องช่วยกันขึ้นแรงจอร์ดเอาสักสี่คนก็พอแล้วยิง
ถอดเกงแป๊บครับ
ทำไม ทำไมวะ
ถอดเกงรอเลย
ตอนจริงเหรอ
ถอดเกงรอแล้ว
ไปกินอะไรมาไปกินอะไรมา
ฮะกินต้มตำมา
กินอะไร ต้มตำอะไรอ่ะ
ต้มตำกุ้งต้มตำกุ้งต้มตำกุ้งสด
อร่อยใช่ปะ
อร่อยมากเลยแต่ว่าตอนเนี้ยโคตรลำบากเลย สบายปากลำบากตูด
<laughs> เจอคนไหวจอร์ด
โอเคเดี๋ยวผมขอคิวเองผมอยากคิวแหละ
<laughs> คิดว่าจะเป็นเพื่อน ขี่รถมาจอร์ด
จริงเหรอ
ทำไรน้องรักค่อยๆขี่
เฮ้ยผมไม่ยินเสียงน้ำว่ายน้ำเหรอ
ใครว่ายน้ำ
อ่าไม่รู้ไอ้นี่เสียงน้ำ
มีคนเหรอ
พี่ผมจะเป็นลมแล้วอ่ะ
ใช่เหรอจะเป็นลมเลยเหรอ
มันจะไม่ใช่ธรรมดาพี่เข้าใจความรู้สึกที่แบบว่ามันแบบ
เออ ข้ารู้เองทำได้แล้วน้องจอร์ด
จะไปยิงแล้วนะ
เฮ้ยไปยิงไหน
เราจะไปยิงแล้ว
โอ้เรามาเป็นทีมไอ้จอร์ดก็ต้องไปเป็นทีมอยู่วะรอเพื่อนจอร์ดมี snipe เปล่า
ไม่มี
ค่อยเป็นค่อยไปน้อง ใจเย็นใจพุทโธพุทโธท้องพุทโธมันจะช่วย
ไม่ช่วย มันไม่ช่วยเลยมันไม่ช่วยเลยพูดโตก็ไม่ช่วย
พุทโธ
ไปเนี่ย
อังคารก็โทร จันทร์ก็โทร
ไอ้นะ พูดโตพูดโตท่านก็โตอังคารก็โท
อ่าเป็นไงดีขึ้นเปล่า
ไม่เอาไปตีขึ้นอ้า
พุทโธโลเพ สังเคอมตะปึสอมตะปัส
เอ้ยมีคนโดนยิงมาสองใช่ปะ
ใช่
ผมกำลังไปช่วย แมน
เอ้า ที่มันรีบมาซ้ำขนาดนี้เลยเนี่ย
อ้า
เฮ้ยจะแปลงร่างเหรอ
อ้า
พุทโธโลเพอาสังสเก
พี่เจิดอุ้มผมมาด้วยนะมา
อาเซกะไต ฮะ
อุ้มผมมาด้วยนะมา
มันไม่ใช่ จี ที เอ ไอ้จ๊อดเออพูดเป็นหนังตลกก็ได้
อ้า ก็ไปแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ยไปไหนน้องวิ่งพี่หรอไอ้น้องรัก
แบบว่าผมจะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วเมื่อยก็ไม่เมื่อยหยุดก็ไม่หยุดไปแล้วพี่คนดูเนี่ยมา
เอ้ยจอดเอ้ยไปไหน
ไปแล้ว
มึงบาปนะไอ้จ๊อดไปไหนวะจอดมันทิ้งทุกคนว่ะทุกคนดูดิยังไงก็ยังมีช่องยิ้มโซโลโกอยู่นะอย่าลืมเข้ามาดูช่องนี้ได้นะครับ
มาแล้ว จะมาแล้ว
ว่ายังวะ
ก็อะไรว่ามันเล่นมันได้ขี้หนักมันแค่ปวดขี้แบบต้องเสียเอ้าไม่ตายมันปวดขี้แบบว่าขี้เป็นน้ำอ่ะ ใครกินข้าวอยู่ก็
มึงไม่ตายแต่เพื่อนอะตายห่า
ก็อยู่ข้าวขอโทษด้วยครับ
เอาว่าไอ้จอเอ้ยเหม็นแล้ววะเนี่ย
มันได้ล้างแล้วผมล้างแล้วครับ
เหม็นขี้ว่ะ
ผมล้างแล้วล้างมือยัง ลืมล้างมือเปล่าวะ
เหม็นขี้อะไรไงวะ
ผมลืมล้างมือ
เหม็นขี้ว่ะเหม็นขี้อะไรไงวะ
มันจริงๆเหรอ ไม่ได้ของผมผมล้างแล้วห้องน้ำพี่ปิดประตูห้องน้ำหรือเปล่า เมื่อกี้มันมี มันมีสองมันมีสองละลอกละลอกเอาไปละลอกหนึ่งอะเลยละลอกหนึ่งพี่รู้ไหมว่าผมเข้าห้องน้ำมาห้ารอบแล้วว่ะ
ใช่หรอ
ใช่ผมไปกินต้มตำแล้วผมเข้ามาห้ารอบแล้วอ่ะ
ท้องเสียไม่เอาไปซ่อมอ่ะ
มันคนละเสีย บ้านฟางมีคนครับ
เองอย่ามาโม้
มันดักผมบ้านฟาง
เองอย่ามาขี้โม้ดีกว่าจอร์ด
จริงๆครับ
มึงคิดว่าคนอย่างข้าจะเชื่อคนอย่างเองเหรอ
ผมไม่ได้ขี้โมมันอยู่บ้านฟาง
มึงก็มึงมึงขี้มามึงเพิ่งขี้มา
ก็ผมไม่ได้ขี้โมไงผมผมขี้จริงๆ เห็นไหมล่ะบัวบ้านฟางอ่ะ
จอร์ดล่อมาดิ
ได้อ้าว ผมรอให้แล้วครับ
ไอ้ ไอ้ กูจะยิงยังไงล่ะ เอ้ยโดนว่ะ เอ้ยจอร์ดจากไหนอะ โดนใครยิงอะจอร์ด
บ้านขวายิงหน้าข้างบนนี่ตาย บ้านขวายิงครับข้างบนตายนะ
มาเหรอ
ขวาแถวบ้านแถวบ้านโรงเรียนนุ่น แถวแถวบ้านบ้านไม้อะครับแถวแถวบ้านไม้
โรงเรียนของเราได้อยู่คุณครูจุกกู้ทุกคน
คุณครูใจดีเด็กๆก็ต้องสวดมนต์เราทุกคนสวดมนต์หน้าครู
จุกกูจุกกูฮูฮูจอร์ดไปทางไหนดีวะ
ต้องขวาแล้วแหละพี่เจอ นี่ไงหน้าเรา แล้วก็ชาร์จเจ็บยัง
ดาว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 
ดาวดีดาวดีดอยดอยดาว เป็นไงเจอพลังขี้เข้าไปเหม็นขี้พลังมึงอะ
มันไม่ได้โดนยิงครับมันเหม็นขี้
<laughs> เหม็นขี้ตัวตายอะตรงไหนครับพี่เจอ
อยู่ทางขวา ตรงหินอะตรงสลิงอะตรงลิงลิง ลิงกักกักเขาว่ารักจริงจริง
ลิงไม่จ้าเขาว่ารักไม่จริง อ้าวข้างหลังไม่เจอหลังมีตัวหนึ่ง โอ้โหแอบยิงหลัง มันยิงหลังจ๊อดอ่ะ อ้าวโดนซ้ายยิงมั้ยนะ ฆ่ามันให้ตายจะยังนี่ค่ะ เอาดิเอาดิยิงใครยิงใครไอเด็กน้อย
อย่ายิงกู ยูฮู
ถอยถอยที่เสาถอยถอยถอย โอ้แล้วไม่อยู่เสาอ้า โอ้จ้าจังหวะ
อย่ายิงกู
แต่จังหวะนี้แต่จังหวะเขายิงกันแต่จังหวะเขายิงกันมุดเรียบร้อยมุดหินได้
น้ำมอโลเพหลุงมุเจอยูฮู
เฮ้ยขวาเว้ย ปล่อยให้ขวาสุดยิงกับซ้ายสุดไปเดี๋ยวมันต้องมีลงลงตรงนี้เอามาจะปะจะปะจะรอมันวิ่งมาก่อนรอมันวิ่งมาก่อน
เจอกูเจอกูบอกให้เจอกูดูเอาดูเอา
เฮ้ย วงบีบมาแล้วโอ้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามันจ้างก่อนเลยตัวท้ายเก็บของ ชุบเพื่อนป่า
โอ้ย ใจเกิน
พี่เจอก็จะลาก็จะเหลียวก็เดี๋ยว ตูดเลย
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวตูดแล้วของวะ
ก็เดี๋ยวตูดไง ก็ไปขี้มาไงน่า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 ดูหลังเสาว่ะมามาแล้วถ้าโผล่หัวแล้วพี่เจอโผล่หัวแล้วมันยิงกันอ้าวอ้าวเอ๊ะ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 มันยิงเจ็บ มันเจาะมันเจาะ
มาดิ
เฮ้ยหัวพ่อหัวพ่อ หัวพี่เจอโผล่นะ ชอบน้ำยังยังครับถ้าพี่เจิดชนะตอนนี้ให้สามหมื่นดาว
ฮะเอา
อ้าว
พี่ทำเหมือนเก่งส่งแค่นี้ก็ขอบคุณมากนะเบ